มาพี่น้อง มาทอดหมูกินข้าวเช้านำกัน ทอดหมูนะจ๊ะ ทอดหมูแดดเดียวกินข้าวเช้า กินกับข้าวเหนียว เนื้อหมู
มีแต่มัน
ติดมันครับเพราะว่าตาหน่อยมัก มักมัน
มันเป็นเนื้อกับหมูมีแต่มัน
อ๋อเนื้อกับหมูผสมกัน
มันมัน คัดออกนะ
คัดแม่คัดออก ที่ เหลือจากส่งลูกค้าแล้ว เพราะว่านี้มันผสมกันทั้งเนื้อทั้งหมูบ่แม่
แม่น
ติดมันพี่น้องเพราะว่าตะหน่อยมักติดมันมัน มันเหลือจาก ส่งให้ลูกค้าแล้ว มาทอดกินกับข้าว อื้อหือเสือกินกับข้าวเหนียว
มันซีนี่สิเป็นอันเนื้อ
สีแดงๆมันจะเป็นเนื้อเลยครับ
อืมเป็นหมู
แม่เอาร่วมกันไว้ให้แต่หน่อยเลย
อืม
หอม ทอดกินกับแจ่ว กินกับปลาร้าบองนี่โอ้ย ดึงหูออก
อืม รสชาติ
อืม อืม เรียบร้อยครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ
ปลาทู
ทอดให้ลูกให้หลานกินไปโรงเรียนก็แซ่บพี่น้อง บ้างไปหาแม่ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาเมือง แม่สิครัวลาบอีกอยู่ แม่ทอดมันแล้วมาแม่ เดี๋ยวให้แม่ทอด หมู เนื้อแดดเดียวก่อน ในหม้อนี่อิหยังแม่
ลาบเมื่อวาน
อ๋อลาบแล้วแม่สิมาขัวเนาะ
อืม
อ๋อครับ แค่ขัวให้มันสุกซื่อๆนะแม่
จ้ะ
อืมโอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามหน่อยพากิน ทอดหมูแดดเดียวแซ่บๆกินกับข้าวเหนียวด้วยครับเด้อพี่น้องกับแจ่วกับข้าวเหนียว ขอบคุณครับสวัสดีครับ